สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุษบา ค้ายกับคำ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับมาตรฐานการศึกษานะคะ โดยมาตรฐานแรกนะคะก็คือ มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่งนะคะก็คือคุณภาพของเด็ก เด็กนะคะจะต้องมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย แข็งแรง มีสุขะ นิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ สองนะคะ มีพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ ควบคุม และแสดงออกทางอารมณ์ได้ค่ะ สาม นะคะ มีพัฒนาการทางด้านสังคม ช่วยเหลือตนเอง และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม สี่ นะคะ มีพัฒนาการทางด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะการคิดพื้นฐาน แล้วก็แสวงหาความรู้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะมาตรฐานที่ สอง ค่ะ กระบวนการบริหารแล้วก็การจัดการนะคะ มีหลักสูตรครอบคลุมนะคะ พัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น สอง นะคะ จัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน สาม. ส่งเสริมส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญ การจัดประสบการณ์ สี่ นะคะ จัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ ห้า. ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนเพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ หก นะคะ มีระบบการบริหารที่มีคุณภาพที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มาตรฐานที่ สาม นะคะ การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ หนึ่ง เลย จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านนะคะ อย่างสมดุลเต็มศักยภาพ สอง นะคะ สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เล่น และปฏิบัติอย่างมีความสุข สาม ค่ะ ประเมินพัฒนาการของเด็กนะคะ ตามสภาพจริง และนำผลการประเมินนั้น ไปพัฒนาการไปปรับปรุงและจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็กต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานศูนย์การศึกษาพิเศษนั่นเองนะคะ มาตรฐานที่หนึ่งนะคะ คุณภาพของผู้เรียนนะคะ ผลการพัฒนาผู้เรียนนะคะหนึ่งเลยมีพัฒนาการตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ที่แสดงออกถึงความรู้ ความสามารถ ทักษะตามที่ระบุไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะคน หรือแผนการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัวค่ะ สองนะคะ มีความพร้อมสามารถเข้าสู่บริการช่วงเชื่อมต่อหรือการส่งต่อเข้าสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้นนั่นเอง หรือการอาชีพหรือดำเนินชีวิตในสังคมได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคลค่ะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะคะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด แล้วก็มีความภูมิใจในท้องถิ่น ความเป็นไทยตามศักยภาพของแต่ละบุคคลค่ะ ต่อมานะคะ มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารแล้วก็การจัดการ มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดที่ชัดเจน มีระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรของสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพนั่นเอง และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารการจัดการการเรียนรู้ แล้วก็มาตรฐานสุดท้ายนะคะ มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งนะคะ จัดการเรียนผ่านกระบวนการคิดแล้วก็ปฏิบัติจริง สอง นะคะ ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สาม มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก สี่ นะคะ ตรวจสอบประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลการพัฒนาผู้เรียน ห้า นะคะ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้นั่นเองค่ะ